10 ภาพยนตร์อวกาศที่นักบินอวกาศตัวจริงชอบ ใครที่ชื่นชอบหนังแนววิทยาศาสตร์ หนังอวกาศนอกโลก และมนุษย์ต่างดาวต้องห้ามพลาด นี่คือ 10 ภาพยนตร์อวกาศที่นักบินอวกาศตัวจริงชอบ เปิดเผยข้อมูลโดย IMDB 10. อินเตอร์สเตลลาร์ ทะยานดาวกู้โลก เรื่องราวในยุคช่วงปลายของโลกที่ทุกอย่างกำลังจะจบสิ้นลง ตามวัฏจักรแห่งจักรวาล มนุษยชาติกำลังจะต้องเผชิญกับความยากแค้นขาดแคลนซึ่งอาหาร และต้องผจญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ หนทางในการแก้ไขปัญหามีทางเดียว ซึ่งไม่เหลือทางเลือกอื่นสำหรับการกอบกู้โลกด้วยวิธีใดอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นทางเลือกที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปอย่างสิ้นเชิง กับการเดินทางข้ามสู่กาแล็กซีอันไกลโพ้น เพื่อค้นหาดวงดาวดวงใหม่สำหรับมนุษย์ คูเปอร์ นายวิศวกร คุณพ่อลูกสอง ต้องตัดสินใจในการเข้าร่วมทีมที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครั้งนี้ เพื่อร่วมเดินทางค้นหาดวงดาวดวงใหม่ให้กับมนุษยชาติ พร้อมกับต้องลาจากกับครอบครัวและลูกๆ ภารกิจที่ไม่รู้ปลายทางว่าอยู่ห่างไกลเพียงใด ไม่มีอะไรรองรับความสำเร็จ และไม่มีทางรู้ด้วยว่าจะได้กลับมาหรือไม่ เรื่องราวการเดินทางข้ามผ่านห้วงเวลาแห่งมิติผ่านรูหนอน ที่ซึ่งเป็นเพียงหนทางเดียวของความอยู่รอดเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ และเพื่อลูกๆอันเป็นที่รักของคูเปอร์ 9. Guardians of the Galaxy หนังเกี่ยวกับอวกาศชื่อดังจากค่ายมาเวล เจ้าแห่งหนังฮีโร่ และเรื่องราวการผจญภัยท่องอวกาศ ที่เต็มไปด้วยมุกตลกและเพลงยุค 80 เนื้อเรื่องเริ่มเมื่อปีเตอร์ควิลกลายเป็นเป้าตามล่าจากโรแนนหลังจากไปขโมยวัตถุบางอย่างมา หลังจากนั้นก็ได้มาพบกับเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆ ที่เป็นพวกนอกคอกพอๆกัน ถือเป็นหนังแนวใหม่ เนื้อเรื่องใหม่สำหรับอาณาจักรมาเวลที่ครบรส ฉากแอคชั่นจัดเต็ม และมีทั้งหมด 2 ภาคแล้วด้วย 8. Total Recall คนทะลุโลก เรื่องราวในโลกอนาคต ดักลาส เควสที่มีอาชีพเป็นคนงานในโรงงาน เขาเลือกที่จะสร้างความทรงจำว่า เขาเป็นสุดยอดสายลับ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อกระบวนการการสร้างความทรงจำเกิดผิดพลาด เควสกลายเป็นคนที่ถูกหมายหัวจากตำรวจ เมื่อไม่มีที่พึ่ง เขาจึงต้องหันหน้าเข้าหาหัวหน้ากองกบฏใต้ดิน ภารกิจของเขาจึงเป็นการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และเอาชีวิตรอดจากกลุ่มผู้ร้ายที่กุมความลับทั้งหมดของเขา 7. Gravity มฤตยูแรงโน้มถ่วง เป็นหนังวิทยาศาสตร์ที่นำเสนอภาพของห้วงอวกาศผ่าน 2 ตัวละครหลักคือ ดร.ไรอัน สโตน วิศวกรด้านการแพทย์ และแมตต์ โควาสกี้ นักบินอวกาศประสบการณ์สูง ทั้งคู่ทำงานร่วมกันบนอวกาศ แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิด ขยะอวกาศพุ่งชนยานของพวกเขา จนทำให้ทั้งคู่ต้องเคว้งคว้างกลางอวกาศอันมืดมิด เป็นความท้าทายที่ทั้งคู่ต้องหาทางกลับโลกให้ได้ 6. Armageddon วันโลกาวินาศ ดาวหางยักษ์ขนาดเท่ารัฐเท็กซัสกำลังพุ่งเข้าหาโลกด้วยความเร็วกว่า 20,000 ไมล์ต่อชั่วโมง เหลือเวลาเพียง 18 วันก่อนดาวหางพุ่งชนโลก มีเพียงทางเดียวที่จะหยุดหายนะวันสิ้นโลกครั้งนี้ได้ก็คือ การฝังระเบิดนิวเคลียร์ไว้ที่แกนกลางของอุกกาบาต องค์การนาซาและคนทั้งโลกฝากความหวังเดียวไว้กับแฮร์รี่ สแตมเพอร์และลูกทีมที่ไม่มีพื้นที่ใดบนโลกที่พวกเขาขุดเจาะไม่สำเร็จ พวกเขามีเวลา 12 วันในการฝึกหลักสูตรนักบินอวกาศ เพื่อขึ้นไปทำภารกิจสุดระทึกและอันตราย ถ้าพวกเขาพลาดหมายถึงหายนะของโลก 5. First Man มนุษย์คนแรกไปดวงจันทร์ เป็นหนังอวกาศเกี่ยวกับชีวประวัติของนักบินอวกาศในตำนานอย่างนีล อาร์มสตรอง เนื้อเรื่องอาจไม่ได้มุ่งเน้นที่วิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีอวกาศมากนัก แต่หลักๆจะเน้นไปที่ชีวิต ความกดดัน และขั้นตอนต่างๆก่อนขึ้นบินของนีล อาร์มสตรองมากกว่า อะไรที่ได้มาและอะไรที่นีล อาร์มสตรองและครอบครัวรวมถึงประเทศชาติต้องสูญเสียไป กับภารกิจเสี่ยงชีวิตในครั้งนี้ 4. Passenger คู่โดยสารพันล้านไมล์ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อหนุ่มช่าง จิม เพรสตัน และสาวนักเขียน ออโรราเลน สองผู้ที่อยู่ในแคปซูลถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาก่อนเวลาอันควร พวกเขายังเหลือเวลาในการเดินทางอีก 90 ปี ในยานล้ำสมัยที่ไม่มีใครควบคุมยาน นอกจากระบบอัจฉริยะ พวกเขาไม่รู้สาเหตุว่าถูกปลุกขึ้นมาเพราะอะไร การเดินทางไกลที่ต้องใช้แคปซูลเพื่อที่จะไปตื่นเอาตอนถึงปลายทาง กลับกลายเป็นฝันร้าย เพราะเขาทั้งสองไม่อาจจะกลับไปหลับลึกใหม่ได้อีก แต่แล้วไม่นานพวกเขาก็พบว่ายานอวกาศลำเขื่องที่มีทุกอย่างลำนี้กำลังจะสูญเสียการควบคุม อาการรวนที่มีมาเรื่อยๆ บอกพวกเขาว่าอีกไม่นานมันคงอับปาง 3. The Martian กู้ตาย 140 ล้านไมล์เป็นหนังอวกาศที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างล้นหลาม และทำออกมาได้ดีมากๆ เป็นหนังวิทยาศาสตร์แนวเอาชีวิตรอด เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ มาร์ค วิทนีย์ หนึ่งในนักบินอวกาศของนาซาที่ถูกส่งขึ้นไปสำรวจดาวอังคาร ในขณะที่มีการอพยพทุกคนขึ้นยานอวกาศ เนื่องจากเกิดพายุขึ้น มาร์คเป็นลูกเรือคนเดียวที่อพยพไม่ทัน จนทำให้เขาต้องติดอยู่บนดาวอังคารเพียงลำพัง เขาจึงต้องงัดเอาองค์ความรู้ทั้งหมดเพื่อหาทางรอด พร้อมทั้งพยายามหาทางส่งสารไปบอกคนอื่นๆว่าเขายังมีชีวิต 2. 2001 A Space Odyssey จอมจักรวาล การค้นพบแท่งหินสีดำลึกลับที่เรียกว่าโมโนลิธบนดวงจันทร์โดยบังเอิญ และค้นพบร่องรอยว่ามีแท่งหินแบบเดียวกันอีกแท่งบนดวงจันทร์จาเพตัสของดาวเสาร์ทำให้องค์กรนาซาส่งยานโอดิซีออกไปสำรวจ ลูกเรือของยานโอดิซีต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ก่อนจะค้นพบความจริงของจักรวาล 1. อพอลโล 13 ฝ่าวิกฤตอวกาศ เป็นเรื่องราวการเดินทางไปสำรวจดวงจันทร์อีกครั้งในโครงการอพอลโล 13 ของนาซา โดยนักบินอวกาศ 3 คน แต่ภารกิจครั้งนี้กลับต้องเจอเรื่องไม่คาดคิด เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นบนอวกาศทำให้อพอลโล 13 ไม่สามารถลงจอดบนดวงจันทร์ได้ เกิดการสูญเสียเชื้อเพลิงทำให้ทั้ง 3 ต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ เป็นการหาทางเพื่อกลับบ้านให้ได้ เป็นหนังอวกาศที่มีทั้งเรื่องดราม่า วิทยาศาสตร์ และแง่คิดในการไม่ยอมแพ้ ไม่ละทิ้งความเชื่อมั่น ใครที่ชื่นชอบหนังวิทยาศาสตร์ หนังอวกาศนอกโลก และมนุษย์ต่างดาวต้องห้ามพลาด 10 เรื่องที่นำมาแนะนำกัน เรียกได้ว่าสนุกลุ้นระทึกไปกับภารกิจของนักบินอวกาศจนไม่อยากจะละสายตา ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ